สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2733 คุณค่าของหลักคำสอน ในจักรวาล ตระกูล นิกาย อาณาจักร ศาสนาโบราณ และอาณาจักรเทพเจ้า ทุกพลังอำนาจจำเป็นต้องมีเทพเจ้าปกครองหากต้องการอยู่รอด เช่นเดียวกับโลกระดับสูงที่เหล่าเทพถือกำเนิดเท่านั้นที่จะกลายเป็นโลกมนุษย์อันเป็นรองของสวรรค์ได้ มีเพียงเผ่าพันธุ์ที่ให้กำเนิดเทพเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถเข้าสู่เมืองหลวงอันกว้างใหญ่ของชนเผ่านับร้อยได้ อย่างไรก็ตามในยุคแห่งความยืนยาวของเหล่าเทพมีเพียงหยวนหุยองค์เดียวเท่านั้น หากมันไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากความทุกข์ยากหยวนหุยได้มันก็จะล่มสลายและอำนาจทั้งหมดก็จะพังทลายลงไปในที่สุด ถูกแบ่งแยกถูกผนวก ถูกสังหารหมู่ถูกจับเป็นทาส นี่คือกฎแห่งป่าอันเป็นจักรวาล หากมหาอำนาจใดต้องการรักษาความเจริญรุ่งเรืองไว้ก็ต้องสร้างเทพเจ้าองค์ใหม่ขึ้นมา อัจฉริยภาพทางโลกก็ดูเหมือนจะสำคัญมากเช่นกัน เมล็ดพันธุ์เซียนเหล่านั้นที่สามารถหลอมรวมเข้ากับเจตจำนงเซียนระดับที่5ได้นั้นยิ่งสำคัญกว่าเพราะเป็นตัวแทนของความหวังและอนาคตของอำนาจ การบ่มเพาะอัจฉริยภาพต้องอาศัยทรัพยากรอย่างต่อเนื่องจะหาแหล่งข้อมูลได้อย่างไรจำเป็นต้องขยายกำลังการผลิต เทพเจ้าไม่สามารถแทรกแซงโลกทางโลกได้ดังนั้นพวกเขาจึงต้องขยายอำนาจพวกเขาจึงต้องพึ่งพาผู้แข็งแกร่งในโลกทางโลกเท่านั้น เราจะสร้างคนเข้มแข็งในโลกใบนี้ได้อย่างไร ความอัจฉริยะและทรัพยากร หนทางแห่งการเอาตัวรอดในจักรวาลอัจฉริยภาพทรัพยากรและเทพเจ้า ล้วนเป็นสิ่งที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันและขาดไม่ได้ ยิ่งมีอัจฉริยภาพมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีและยิ่งมีทรัพยากรมากเท่าไหร่โอกาสที่จะสร้างเทพเจ้าองค์ที่สองก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นเมื่อกลุ่มอำนาจใดมีเทพเจ้าองค์ที่สองอำนาจนั้นก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นและสามารถรับมือกับความเสี่ยงที่ใหญ่ขึ้นได้ เมื่ออำนาจขยายไปถึงระดับหนึ่งพลังของเทพเจ้าก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเช่นกัน หากอำนาจของเทพเจ้าเทียมขยายวงกว้างมากเกินไปย่อมจะนำไปสู่หายนะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเหล่าเทพเจ้าต้องฝึกฝนและเพิ่มพูนความแข็งแกร่งพวกเขาก็จำเป็นต้องมีทรัพยากรและความมั่งคั่งจากโลกทางโลกด้วย ดังนั้นอำนาจของโลกทางโลกก็ต้องขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เมื่อระดับการฝึกฝนของเทพถึงระดับเทพแล้ว เขาจะไม่เกรงกลัวต่อความท้าทายใดๆอีกต่อไป อย่างไรก็ตามเทพเจ้าก็จะล่มสลายเมื่ออายุขัยของเขาสิ้นสุดลงเช่นกัน อำนาจใต้บัลลังก์ของเทพเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าและผลประโยชน์ก็ยิ่งน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า เมื่อใดที่มันล่มสลายมันจะสั่นสะเทือนโลก และจะส่งผลกระทบต่อการอยู่รอดเกียรติยศและความอัปยศของสิ่งมีชีวิตนับร้อยล้าน ดังนั้นเทพเจ้าจึงจำเป็นต้องฝึกฝนผู้สืบทอดเช่นกัน ทุกพลังในจักรวาลล้วนเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ หากเราไม่วางแผนล่วงหน้าทุกสิ่งที่เรามีในตอนนี้อาจสูญหายไปชั่วข้ามคืน พวกเขาถึงกับตกในสภาพที่น่าเวทนากลายเป็นทาสสูญเสียศักดิ์ศรีสูญเสียชีวิตและทั้งครอบครัวก็ล่มสลายไป การลงทุนในเทพเจ้าแห่งอนาคตนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง เราสามารถประสบความสำเร็จและมั่งคั่งไปพร้อมๆกันได้ เทพเจ้ามีอายุยืนยาวหลายแสนปีหรืออาจถึงหลายล้านปีพลังใดก็ตามที่สามารถหลบซ่อนอยู่ใต้ปีกของเทพเจ้าย่อมจะเจริญรุ่งเรืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นเดียวกับในโลกฆราวาสตระกูลใหญ่หลายตระกูลจะให้การสนับสนุนวีรบุรุษหนุ่มผู้พิชิตโลกเมื่อวีรบุรุษหนุ่มผู้นั้นได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของประเทศ ตระกูลเหล่านั้นก็จะกลายเป็นตระกูลที่มีอำนาจเช่นกัน แน่นอนว่า วีรบุรุษหนุ่มผู้นี้จะต้องแต่งงานกับหญิงสาวจากตระกูลใหญ่เสียก่อนเพื่อที่จะได้รับการสนับสนุน จางลั่วเฉินในตอนนี้คือวีรบุรุษหนุ่มผู้ซึ่งอาจกลายเป็นเทพเจ้าในอนาคตและเบื้องหลังเขานั้นเทพสงครามอสูรโลหิตราชินีโลหิต และหมิงหวังล้วนเป็นบุคคลพิเศษที่ไม่ธรรมดา แน่นอนว่ามีกลุ่มต่างๆมากมายที่ต้องการลงทุนในตัวเขา หลายฝ่ายอิจฉาความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลซิเวเจียและหลายฝ่ายกังวลเกี่ยวกับการขยายอำนาจในอนาคตของพวกเขาพร้อมทั้งมองว่าพวกเขาเป็นภัยคุกคาม ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เทพสงครามอสูรโลหิตย่อมจะริเริ่มรวมพลังทั้งหมดผ่านการแต่งงานเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลร้ายจากความมั่งคั่งที่มากเกินไปจนนำไปสู่การล่มสลายของตระกูล จางลั่วเฉินคือผู้สมัครที่ดีที่สุด เนื่องจากเขามีเชื้อสายมนุษย์ครึ่งหนึ่ง และบิดาของเขาคือฉีเทียน จึงมีหลายฝ่ายในศาลนรกที่เป็นศัตรูกับเขา การแต่งงานไม่เพียงแต่จะปกป้องเขาเท่านั้นแต่ยังช่วยให้เขาเติบโตขึ้นอีกด้วย เทพสงครามอสูรโลหิตเห็นว่าจางลั่วเฉินต่อต้านการแต่งงานอย่างมากคล้ายกับตัวเขาในอดีต อย่างไรก็ตามในเวลานั้นเขาไม่มีทางเลือกอื่นและต้องแต่งงาน เบื้องหลังเทพสงครามอสูรโลหิตมีผู้พิทักษ์สูงสุดของเผ่าโลหิตอมตะอยู่แต่ว่ายอดนักรบผู้นั้นไม่ชอบเข้าไปผูกพันกับการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเขาใช้เวลาอย่างน้อยหลายร้อยหรือหลายพันปีในการปลีกวิเวกทุกครั้งเพื่อปกป้องเขา ในโลกนี้สุดท้ายแล้วเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองอยู่ดี การที่สามารถแต่งงานกับผู้มีอำนาจได้นั้นแท้จริงแล้วเป็นการสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและฐานะของตนเอง การสนับสนุนเป็นเพียงสิ่งกีดขวางจากระดับที่สูงกว่าเท่านั้น เทพสงครามอสูรโลหิตครุ่นคิดอยู่นานและกล่าวว่า ในขณะนี้ภัยคุกคามที่ใหญ่สุดของเจ้ามาจากสองแห่งแห่งแรกคือฝ่ายตัดสินของพระราชวังเทพโชคตา แห่งที่สองคือซากปรักหักพังเทียนหนานแห่งชีวิตและความตาย ส่วนเทพเจ้าโมธรรมะแห่งพระราชวังเทพแห่งความตาย พระราชวังเทพชิงลู่แห่งเผ่าอชูล่าและเมืองผีตี้ซาแห่งเผ่าผีแม้พวกเขาทั้งหมดจะต้องการฆ่าเจ้าแต่พวกเขาก็เทียบไม่ได้กับภัยคุกคามใหญ่สองแห่งนี้ สีหน้าของจางลั่วเฉินเคร่งเครียดขึ้นมาทันทีเมื่อรู้ว่าทุกคำพูดของเทพสงครามอสูรโลหิตนั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาโดยตรง ฝ่ายตัดสินข้าเข้าใจได้ท้ายที่สุดแล้วพวกเขามีหน้าที่กำจัดภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นกับพระราชวังเทพโชคตา ส่วนข้าเป็นบุตรชายของฉีเทียนเป็นบุตรชายคนเดียวที่มีความขัดแย้งที่ไม่อาจประนีประนอมได้ ต่อหน้าเทพสงครามอสูรโลหิต จางลั่วเฉินไม่ได้ปิดบังเจตนาที่จะช่วยเหลือจักรพรรดิหมิง เขากล่าวต่อว่า แต่ทำไม ซากปรักหักพังเทียนหนานแห่งชีวิตและความตายถึงต้องกำจัดข้าด้วยล่ะ เทพสงครามอสูรโลหิตเหลือบมองจางลั่วเฉินอย่างลึกซึ้งและกล่าวว่า นักบวชสุยหมีเสื่องเซิง100,000 ปีก่อนการล่มสลายของนักบวชสุยหมีเสื่องเซิงมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับซากปรักหักพังเทียนหนานแห่งชีวิตและความตาย เหล่าเทพทั้งหลายต่างก็รู้ว่าเจ้าได้ฝึกฝนจนถึงระดับปัจจุบัน ณสถานที่ที่นักบวชสุยหมีเสื่องเซิงมรณภาพ เจ้าเป็นผู้สืบทอดของนักบวชสุยหมีเสื่องเซิงและซากปรักหักพังเทียนหนานแห่งชีวิตและความตายจะมอบโอกาสให้เจ้าก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งเทพได้อย่างไร จางลั่วเฉินกล่าวว่า นั่นหมายความว่าเหล่าเทพที่ร่วมในการปิดล้อมนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงจะมองข้ามศัตรูที่อาจเกิดขึ้นได้ใช่ไหม เจ้ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นน่ะ เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าว จางลั่วเฉินไม่ได้เปิดเผยความลับเกี่ยวกับการเดินทางไปยังแม่น้ำแห่งกาลเวลาและกล่าวเพียงว่า ข้าเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้ว เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า แน่นอนว่าในตอนนั้นมีเทพเจ้ามากมายที่ล้อมโจมตีนักบวชสุยหมีเซิ่งเซิงแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมองว่า เจ้าเป็นภัยคุกคาม ฝ่ายพิพากษาและซากปรักหักพังแห่งชีวิตและความตายเทียนหนานเป็นสองกองกำลังที่ข้าหวาดกลัวมากตระกูลซุยเว่เจียไม่อาจยอมให้พวกเขาล่วงเกินได้ในตอนนี้ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังมีเจตนาฆ่าเจ้าอีกด้วย เทพสงครามอสูรโลหิตใช้คำว่าที่นั่งของข้าแทนว่าปู่ของเจ้าเพราะขณะนั้นเขามีอารมณ์เคร่งขรึมเป็นอย่างมาก เพื่อต่อสู้กับสองพลังนี้เจ้าต้องแต่งงานเจ้าไม่จำเป็นต้องแต่งงานกับคน100 คนแต่เจ้าต้องแต่งงานกับคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้น แม้ว่าพวกเขาจะไม่ต้องการแต่งงานเจ้าก็ต้องหาวิธีที่ทำให้พวกเขาแต่งงานกับเจ้า เทพสงครามอสูรโลหิตหยิบหนังสือเล่มที่สองออกมาและโยนให้จางลั่วเฉิน สมุดเล่มนี้บางกว่ามากมีเพียง4หน้าเท่านั้น4ชื่อ หลัวอี้ หยานเจ๋อเซียนไปชิงเอ๋อชิงเฟยเว่ย จางลั่วเฉินพิจารณาอย่างถี่ถ้วนขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า ทำไมถึงยังมีชิงเฟยเว่ยอีกล่ะ เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า เราไม่สามารถเผชิญหน้ากับฝ่ายพิพากษาได้โดยตรงเราทำได้เพียงแบ่งแยกจากภายใน ชิงเฟยเว่ยเกิดในฝ่ายพิพากษาหากนางได้เป็นภรรยาของเจ้าก็ย่อมจะมีข้อพิจารณาอื่นๆภายในฝ่ายพิพากษาความเป็นปรปักษ์ต่อเจ้าก็จะลดลงอย่างมาก หลัวอี้เป็นลูกสาวสุดที่รักของหลัวเหยียนและเป็นคู่หมั้นที่ฟุคุโรกุโจมอบให้การแต่งงานกับนางจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆแก่เจ้าเลยศัตรูของเจ้าในเผ่าหลัวซาทั้งหมดจะระแวงนางเพราะเรื่องนี้ หยานเจ๋อเซียนเกิดมาในสายเลือดโดยตรงของตระกูลหยานหลัว นางเป็นที่รักยิ่งของไท่ซาง หากเจ้าสามารถแต่งงานกับนางได้เจ้าจะได้รับการสนับสนุนจากตระกูลหยานหลัวทั้งหมดเมื่อถึงเวลานั้นแม้แต่ซากปรักหักพังเทียนหนานแห่งชีวิตและความตายก็จะต้องเป็นห่วงนาง ส่วนเรื่องไปชิงเอ๋อ หลิวจือเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของเจ้ากับนางให้ข้าฟังแล้ว ส่วนเผ่าอชูรานั้นส่วนอี้จะไกล่เกลี่ยให้เจ้า โดยวิธีนี้เจ้าจะสามารถใช้พลังของสามเผ่าล่างทั้งหมดและตระกูลหยานหลัวบุกทะลวงขั้นเทพทีละขั้นได้ซึ่งจะทำให้การต่อต้านลดลงอย่างมาก เมื่อเราก้าวไปถึงระดับเทพสงครามอสูรโลหิตเราจะเห็นแต่ความสัมพันธ์อันทรงพลังในวงกว้างเมื่อวางแผนเส้นทางสู่การเป็นเทพของจางลั่วเฉินเขาจะไม่พูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างลูกและลูกสาวของเขามันเกี่ยวข้องกับความสนใจและค่านิยม บางครั้งความรู้สึกนั้นเปราะบางเกินไปเมื่อต้องเผชิญหน้ากับผลประโยชน์ จางลั่วเฉินรู้ว่านี่คือขีดจำกัดสูงสุดของเทพสงครามอสูรโลหิตดังนั้นเขาจึงไม่ปฏิเสธทันทีและกล่าวว่า ได้ข้าจะลองดู เมื่อเผชิญหน้ากับความเป็นและความตายเขาไม่มีทางเลือกอื่น เทพสงครามอสูรโลหิตหัวเราะเสียงดังและรู้สึกมีความสุขมากขึ้น จากนั้นพวกเขาก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการฝึกฝน เจตจำนงเซียนของเจ้าไม่เพียงแต่ประสานหยินหยางและธาตุทั้งห้าเท่านั้นแต่ยังมีคุณสมบัติเวลาและมิติด้วยใช่ไหม จางลั่วเฉินไม่ได้ปิดบังอะไรและกล่าวว่า ถูกต้องแล้วซ่อนจากสายตาของท่านปู่ไม่ได้หรอก เทพสงครามอสูรโลหิตส่ายหัวแล้วกล่าวว่า หากเจ้าไม่ได้ใช้เจตจำนงเซียนในโลกแห่งเทพของข้าข้าอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเวลาและมิติกำลังถูกเคลื่อนไหวแต่ที่นี่คือโลกแห่งเทพของข้าการที่เจ้าจะเคลื่อนไหวเวลาและมิตินั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย จางลั่วเฉินเข้าใจแล้วไม่แปลกที่ก่อนหน้านี้เขารู้สึกไร้เรี่ยวแรง เทพสงครามอสูรโลหิตเงยหน้ามองท้องฟ้าและถอนหายใจ การหลอมรวมเจตจำนงเซียนทั้ง9ช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก นี่คือสุดยอดฝีมือระดับแนวหน้าอย่างแท้จริงและอาจถือได้ว่าเป็นบุคคลแรกในประวัติศาสตร์ถ้าข้าเป็นศัตรูของเจ้าข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายก่อนเป็นแน่ ไม่งั้นคงกินไม่ได้นอนไม่หลับแน่ๆอย่าพูดเรื่องนี้เลยมาพูดเรื่องเจตจำนงเซียนกันดีกว่า เจตจำนงเซียนกระบี่ของเจ้าถึงระดับ3แล้วใช่ไหม ใช่ จางลั่วเฉินกล่าว เขาได้เห็นเจตจำนงเซียนระดับหนึ่งของ9วิถีรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วเทพสงครามอสูรโลหิตก็ไม่แสดงความประหลาดใจอีกต่อไปและกล่าวว่า เจ้ารู้ความสัมพันธ์ระหว่างเจตจำนงเซียนและหลักคำสอนหรือไม่ ขอให้ท่านปู่ช่วยชี้แนะด้วย จางลั่วเฉินประสานมือและกล่าว เทพสงครามอสูรโลหิตเอามือไขว้หลังและกล่าวว่า ระดับการฝึกฝนของเจ้าอยู่ห่างจากระดับเทพเพียงก้าวเดียวเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงสงคราม10อาณาจักร เจ้ายังได้ปลุกหลักคำสอนแห่งกระบี่ขึ้นมาอีกด้วยบัดนี้ข้าจะบอกแก่นแท้ของหลักคำสอนเหล่านั้นให้เจ้าฟังซึ่งจะเป็นประโยชน์กับเจ้าอย่างแน่นอน บรรดาผู้ฝึกฝนในขั้นเซียนต่างคิดว่าเมื่อใดที่พวกเขาเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ กฎสายเซียนจะแปรเปลี่ยนเป็นหลักคำสอนโดยอัตโนมัติ แต่ความจริงแล้วมันไม่ง่ายอย่างนั้น กฎสายเซียนและหลักคำสอนนั้นแตกต่างกันมาก เรามาพูดถึงกฎสายเซียนกันก่อนดีกว่า กฎสายเซียนที่ผู้ฝึกฝนเซียนฝึกฝนในร่างกายของตนเช่นกฎของเส้นทางกระบี่ กฎของเส้นทางฝ่ามือกฎแห่งกาลเวลากฎแห่งมิติ ล้วนมาจากกฎฟ้าดิน และเป็นส่วนหนึ่งของกฎฟ้าดินดังนั้นไม่ว่าจะฝึกฝนกฎสายกระบี่กี่พันล้านข้อในร่างกายมันก็ยังเทียบไม่ได้กับกฎสายกระบี่ในโลกนี้ ความหมายลึกลับคือการช่วยให้เจ้าสามารถนำกฎของโลกทั้งใบมาใช้ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเจ้าเชี่ยวชาญหลักคำสอนกระบี่เพียง1 ใน 10,000 ส่วน ในทางทฤษฎีแล้วในสภาวะขั้นสูงสุด เจ้าสามารถนำกฎสายกระบี่1 ใน 10,000 ส่วนของจักรวาลทั้งหมดมาใช้ได้เจ้ารู้ไหมว่าพลังนี้ทรงพลังแค่ไหนน่ากลัวไหม จางลั่วเฉินครุ่นคิดอยู่นานและกล่าวว่า พลังมหาศาลเช่นนี้จะเพียงพอที่จะสังหารเทพเจ้าที่แท้จริงได้หรือไม่ ถ้าข้ามีหลักคำสอนกระบี่ 10,000 ส่วนข้าจะสามารถรวมพลังกระบี่ 10,000 ส่วนในโลกนี้ได้หรือไม่ เทพสงครามอสูรโลหิตยิ้มและกล่าวว่า สิ่งที่ข้าพูดถึงคือสภาวะขั้นสูงสุดของทฤษฎี ด้วยระดับการฝึกฝนในปัจจุบันของเจ้าเจ้ายังไม่คู่ควรกับหลักคำสอนกระบี่1 ใน 10,000แต่ถึงแม้เจ้าจะสามารถดึงกฎสายเซียนออกมาได้1 ใน 100 ล้านส่วน กฎสายกระบี่เพียง1 ใน 1,000 ล้านส่วนก็สามารถแสดงพลังงานยิ่งใหญ่ในขั้นเซียนได้แล้ว ที่จริงแล้วมีเพียงจิตวิญญาณของเทพเจ้าเท่านั้นที่สามารถใช้พลังหลักคำสอนเพื่อควบคุมกฎฟ้าดินให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองได้การที่เจ้าสามารถใช้พลังนั้นได้ตั้งแต่แรกก็ถือว่าน่าทึ่งแล้ว นั่นหมายความว่าหลักคำสอนกระบี่เพียง1 ใน 10,000ของข้าคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดและเป็นสิ่งล่อใจเหล่าเทพอย่างยิ่งใช่ไหม จางลั่วเฉินกล่าว เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า ไม่ใช่เทพเจ้าทุกองค์จะถูกล่อลวงมีเพียงเทพเจ้าที่ฝึกฝนเจตจำนงเซียนกระบี่ในระดับที่มหาเซียนเท่านั้นที่จะสามารถควบคุมมันและปลดปล่อยพลังที่หาใครเทียบไม่ได้สำหรับเทพเจ้าองค์อื่นๆมีเพียงบทบาทของการตรัสรู้และการฝึกฝนเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะมันได้ จางลั่วเฉินแสดงสีหน้าลังเลในดวงตา เทพสงครามอสูรโลหิตอธิบายว่า เจ้าควรรู้ว่ามีเพียงมหาเซียนที่ได้ประสานเจตจำนงเซียนระดับ5เท่านั้นจึงจะสามารถก้าวเข้าสู่แดนเทพได้ มีเพียงมหาเซียนผู้ได้รวบรวมเจตจำนงเซียนระดับ3แล้วเท่านั้นจึงจะสามารถเชี่ยวชาญหลักคำสอนหลังจากเข้าสู่แดนเทพได้ ตัวอย่างเช่นเซี่ยหยู เจตจำนงเซียนระดับ3ของนางคือการหลอมรวมของวิถีสวรรค์ทะเลโลหิตระดับ4และวิถีลมระดับ6หลังจากเข้าสู่แดนเทพแล้วนางจะต้องเชี่ยวชาญวิถีสวรรค์ทะเลโลหิตและวิถีลมเป็นหลัก หากนางสามารถเชี่ยวชาญเคล็ดลับบางอย่างของทะเลโลหิตวิถีสวรรค์ หรือวิถีแห่งสายลมได้นางก็จะกลายเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งในแดนเทพได้ในไม่ช้า แต่ถ้านางได้รับหลักคำสอนอื่นๆมามันก็คงไม่มีความสำคัญอะไรมากนักสำหรับนาง มันใช้ได้แค่เพื่อความเข้าใจเท่านั้นแต่ไม่สามารถใช้ในการต่อสู้ได้ ใช่แล้วเจตจำนงเซียนคือประตูแห่งอำนาจประตูของผู้แข็งแกร่งซึ่งสำคัญมาก ความสามารถในการหลอมรวมเจตจำนงเซียนระดับ2นั้นถือเป็นเกณฑ์แรกในการตัดสินว่าบุคคลใดเป็นอัจฉริยะระดับหยวนหุย จางลั่วเฉินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า ข้าเข้าใจแล้วกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือสำหรับข้าแล้วหลังจากเข้าสู่แดนเทพแล้วมีเพียงศาสตร์ทั้ง10หยินหยางธาตุทั้ง5กาลเวลามิติและวิชากระบี่เท่านั้นที่จะเป็นประโยชน์ใช่ไหม แม้ว่าข้าจะเชี่ยวชาญ หลักคำสอนอื่นๆก็ตามข้าก็ใช้ได้เพียงเพื่อทำความเข้าใจและฝึกฝนศาสตร์เหล่านี้เท่านั้นใช่หรือไม่ เทพสงครามอสูรโลหิตกล่าวว่า นั่นคือความหมายแต่ไม่ใช่ความจริงแท้แน่นอน วิถีโบราณทั้ง9มักมีข้อยกเว้นอยู่เสมอ ตราบใดที่เจ้าเชี่ยวชาญ100ส่วนหมื่นของหลักคำสอนวิถีโบราณ เจ้าก็จะสามารถเป็นผู้ส่งสารของวิถีนั้นได้ตัวอย่างเช่น ผู้ส่งสารแห่งความจริง เจ้าก็จะเป็นทูตแห่งวิถีแห่งความจริงในโลกไม่ต้องพูดถึงหลังจากที่ได้กลายเป็นเทพเจ้าแล้วหรือแม้แต่ก่อนที่จะเป็นเทพเจ้าทุกคนก็มีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง แม้ว่าวิถีเซียนอื่นๆก็จะมีผู้ส่งสารเช่นกันแต่ก็เทียบไม่ได้เลยกับเส้นทางนิรันดร์ เจตจำนงเซียนเท่านั้นที่จะจำกัดความเป็นไปได้ที่เทพเจ้าส่วนใหญ่จะมาเป็นผู้ส่งสารในเส้นทางนี้ได้ หากเจ้าเชี่ยวชาญหลักคำสอนวิถีเซียน1-1หรือ1ใน10และพลังฝึกฝนของเจ้าแข็งแกร่งพอที่จะควบคุมหลักคำสอน1ใน10นั้นได้อย่างสมบูรณ์ และสามารถใช้กฎสายเซียน1ใน10ของโลกได้เช่นนั้นแล้วเจ้าก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าหลักของราชวงศ์หนึ่ง หากเจ้าเชี่ยวชาญหลักคำสอนได้มากกว่าครึ่งหนึ่งและสามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์เจ้าก็จะเป็นปรมาจารย์แห่งวิถีเซียนนั้น จางลั่วเฉินเชื่อว่าต้องมีเทพเจ้าสูงสุดในจักรวาลแต่ ในศาลสวรรค์และศาลนรก มีผู้บรรลุถึงระดับปรมาจารย์หรือไม่ จางลั่วเฉินอดถามไม่ได้ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม โอ้โหอธิบายยาวเลย สอนยาวเลยฮะเนี่ย
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ